สัมมากัมมันตะมันแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวครูไกด์จะสอนน้องเรื่องนี้ก็คือเรื่องของมรรคมีองค์แปดหาที่เขียนนะครับเพราะยังไงอะครับข้อสอบพระพุทธต้องออกเรื่องไตรสิกขามรรคมีองค์แปดครับตรงนี้นะครูเตรียมให้น้องนะน้องเตรียมจดนะ คือพระพุทธศาสนานั้นนะครับเป็นศาสนาที่ยึดหลักทางสายกลางทางสายกลางนะครับเราจะมีหลายชื่อเลยแต่ในที่นี้ครูอยากให้น้องใส่คำว่าไตรสิกขาครับให้น้องใส่ว่าไตรสิกขานะครับใส่ว่าไตรสิกขานะ ทางสายกลางก็คือไตรสิกขาครับซึ่งไตรสิกขานั้นไตรแปลว่าอะไรน้องๆสามสิกขาแปลว่า สิกขาแปลว่าศึกษา กระบวนการศึกษาอยู่สามด้านตัวแรกครับน้องรักแฟนพันธุ์แท้บุตดาสัมมาทิฏฐิแปลว่าเห็นชอบ แปลว่าเห็นชอบให้น้องจดไปว่าเห็นชอบครับสัมมาทิฏฐิแปลว่าเห็นชอบ ข้อที่สองครับสัมมาสังกัปปะแปลว่าดำริชอบครับ แปลว่าดำริชอบ สัมมาวาจาสัมมาวาจาอ่าวาจามีคำพูดก็แปลว่าพูดชอบดำริชอบครับพูดดีเป็นสีแก่ปากครับพูดมากๆปากเป็นสีครับสัมมากัมมันตะกัมมันตะแปลว่ากระทำชอบนะฮะแปลว่ากระทำชอบประพฤติดีประพฤติอยู่ในศีลนะฮะทั้งห้าข้อนะครับหรือแปดข้อก็แล้วแต่สัมมาอาชีวะลองเดาน้องๆสัมมาอาชีวะ อาชีวะมาจากคำว่า อาชีพเก่งมากน้องๆจังหวัดน่านอาชีพชอบประกอบอาชีพที่มันสุจริตครับให้น้องใส่ไปเลยว่าประกอบอาชีพที่สุจริตนะ ต่อมาสัมมาวายามะตอบดังๆออกข้อสอบบ่อยมากสัมมาวายามะวายามวายามต้องหมายถึงความพยายามพยายามชอบครับคำนี้คือเห็นภาพได้ชัดมากนะครับ